NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ วางสิ่งนี้3แก้ว บนหิ้งพระ อานิสงส์ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ โชคลาภวาสนา สุขภาพแข็งแรง ท่านผู้ฟังคะ วางน้ำผึ้ง3แก้ว ถวายน้ำผึ้งบนหิ้งพระ อานิสงส์แรงมาก เป็นผู้มากด้วยโชคลาภ มากด้วยทรัพย์สมบัติ ให้นำน้ำผึ้ง3แก้ว วางถวายบนหิ้งพระ ทุกวันพระ หรือวันพฤหัสบดี เชื่อว่าเป็นวันดีนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดังพระศรีวลีได้ถวายน้ำผึ้งแก่พระภิกษุสงฆ์ ทำให้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนั้น ส่งผลให้เป็นผู้ที่มีผิวพรรณงดงาม เป็นผู้มากในโชคลาภวาสนา มากในทรัพย์สมบัติทั้งปวง เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ถวายน้ำผึ้งแด่พระศรีวลี อรหันต์แห่งโชคลาภ ท่านผู้ฟังคะ ในหมู่ผู้มีความเชื่อความศรัทธา เป็นสายมูเตลู ความปรารถนาในหน้าที่การงาน ที่เจริญรุ่งเรือง รวมทั้งเงินทอง ก็เป็นสิ่งที่ต้องการไม่มากก็น้อยค่ะ เคล็ดลับนี้สามารถทำได้ที่บ้าน หรือในที่ที่มีรูปพระศรีวลีค่ะ นั่นคือการถวายน้ำผึ้งกับพระศรีวลี มีความเชื่อกันว่า หากทำการถวายตามเคล็ดลับในการบูชาพระศรีวลีให้ถูกต้อง การงานก็จะก้าวหน้า ชีวิตที่ยุ่งยากก็จะง่ายขึ้นค่ะ การเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สมปรารถนา สำหรับการบูชาพระศรีวลีตามที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้มีดังนี้ค่ะ เริ่มจากการให้ทาน บริจาคทานในที่ยากลำบาก ยากแค้น แก่ผู้ยากไร้ การให้ทานคือหัวใจของการบูชาพระศรีวลี และได้ผลดีที่สุด ให้ทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทำบุญเต็มเปี่ยมด้วยแรงศรัทธา แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็มีคุณค่ามากมาย เพราะผู้รับมีความต้องการ เปรียบเหมือนได้น้ำดื่มในทะเลทราย ได้กินอาหารตอนที่หิวโหย ให้มากยิ่งได้มากค่ะ การบูชาพระศรีวลีนั้นให้บูชาด้วย 1. น้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิดอย่างละ3ดอก 5ดอก หรือ7ดอกก็ได้ค่ะ 2. น้ำสะอาด1แก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ 3. จุดธูป3ดอก เทียนบูชา1เล่ม การถวายทานแก่พระสงฆ์เคล็ดโบราณนั้นยังกล่าวไว้ว่า การถวายผลไม้สดและน้ำผึ้งควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอบารมี พระศิวลีให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคลาภสมหวังแล้ว จะต้องทำบุญเลี้ยง หรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย การสวดคาถาบูชาพระศิวลี ต้องอยู่ในสมาธิสงบแน่วแน่ จิตไม่สายไปมา ไม่คิดในเรื่องอื่น ตามองที่คาถา หรือหลับตาภาวนา นึกถึงอักขระตามไป ถ้าสวดได้ทุกวัน จนครบ7 วันยิ่งดีค่ะ ทำได้ทั้งหมดนี้จะดีนัก คาถาบูชาพระศิวลี ให้ตั้งนะโม3จบแล้วว่า ศิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา ศิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา ศิวลีเถระคุณัง เอตัง โสถิลาภัง ภวันตุเม ผลบุญแห่งการถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทาน การถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ก็คือการถวายสิ่งของทั้งอุปโภคและบริโภคแก่พระสงฆ์เพื่อให้สิ่งของที่เรานำไปถวายเป็นสังฆทานนั้นเป็นประโยชน์ต่อคณะสงฆ์ ซึ่งของที่เรานำมาถวายเป็นสังฆทานมักเป็นของที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องใช้ต่างๆ ผ้าไตรจีวร แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจยังไม่รู้ว่าสามารถนำมาถวายเป็นสังฆทานได้ แถมยังได้อานิสงส์ นั่นคือการถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทานค่ะ และวันนี้แอดมินขอนำเรื่องราว ครั้งพุทธกาลเป็นผลบุญของการถวายน้ำผึ้งมาให้ทุกท่านได้รับฟัง ย้อนกลับไปในสมัยพระปทุมมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้มีบุรุษผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์ และได้ฟังธรรมจากพระปทุมมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในวันเดียวกันนั้นเอง พระบรมศาสดาทรงแต่งตั้งพระภิกษุรูปหนึ่ง ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านมีลาภสักการะ และบุรุษผู้นั้นปรารถนาอยากได้ตำแหน่งนี้บ้าง ก็จึงนิมนต์พระศาสดาเพื่อมารับทานอยู่บ้าน7 วัน แล้วขอพรให้ตนเป็นผู้เลิศด้วยลาภสักการะ ซึ่งพระศาสดาได้ตรวจดูอนาคตังสญาณ ก็คือญาณที่ล่วงรู้อนาคตของศาสดา พบว่าบุรุษผู้นี้จะได้เลิศด้วยลาภสักการะ จึงพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของเธอจะสำเร็จด้วยยุคของพระสมณโคดม ชายผู้นั้นเมื่อได้ยินก็เกิดปีติดีใจยิ่ง จึงได้สั่งสมบุญตลอดชีวิตจนสิ้นอายุขัย และได้เวียนว่ายตายเกิดเรื่อยมา จนกระทั่งมาเกิดในสมัยของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า บุรุษผู้นั้นก็ได้ลงมาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ ไม่ห่างไกลจากตัวเมืองหลวงมากนัก ซึ่งในขณะนั้นเอง ชาวเมืองต่างช่วยกันจัดทาน เพื่อนำไปถวายแก่พระพุทธองค์และคณะสงฆ์ พบว่าทานนั้นยังขาดน้ำผึ้งอยู่ จึงได้ส่งตัวแทนไปแสวงหาน้ำผึ้ง ฝ่ายบุรุษผู้มีศรัทธาผู้นั้นก็ได้เดินทางเข้าเมือง ขณะเดินทางเข้าเมืองก็ไปเจอกับน้ำผึ้งที่ไม่มีตัวอยู่ จึงได้เก็บมาและถือเข้าเมืองหลวงไปด้วย เพื่อจะนำไปขาย เมื่อตัวแทนของชาวเมืองมาพบเข้า จึงได้ขอซื้อน้ำผึ้งนี้ในราคาที่แพงมาก บุรุษผู้นั้นก็เกิดความสงสัย จึงได้ถามชาวเมืองว่าทำไมถึงซื้อน้ำผึ้งในราคาที่สูงนัก และเมื่อทราบว่าชาวเมืองจะนำน้ำผึ้งนี้ไปถวายแก่พระพุทธเจ้า จึงได้เกิดความปิติสมนัตขึ้น อยากจะทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ จึงบอกแก่ชาวเมือง ว่าตนขอถวายน้ำผึ้งนี้ทั้งหมดด้วยตัวเอง ชาวเมืองเมื่อทราบเช่นนั้นก็เกิดความปิติดีใจที่บุรุษผู้นั้นอยากจะถวายน้ำผึ้ง ด้วยเห็นบุญที่มากกว่าเงินทองและผลประโยชน์ส่วนตัว จึงได้แต่งตั้งให้เขาเป็นประธานใหญ่ในการถวายทานในครั้งนี้ และเขาได้ขันน้ำผึ้งจากรวงผึ้งใส่ไว้ในใบบัว และน้อมถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคณะสงฆ์เป็นสังฆทานด้วยใจเลื่อมใสศรัทธา และได้กราบทูลความตั้งใจด้วยตัวเองว่า ข้าพระองค์ได้ถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทานด้วยความเลื่อมใสอันไม่มีประมาณในพระรัตนตรัย ด้วยอานิสงส์นี้ขอให้ข้าพระองค์พึงเป็นผู้เลิศด้วยลาภสักการะไปทุกภพทุกชาติด้วยเถิด ซึ่งพระบรมศาสดาก็ได้ตรัสอนุโมทนาตั้งแต่บัดนั้น กุลบุตรนี้ได้เกิดกี่ภพชาติก็ไม่รู้จักความอดอยากยากแค้นเลย จนมาถึงสมัยของพระสมณโคดม จึงได้มาเกิดในท้องของพระมเหสีที่มีพระนามว่าสุปาวาสา ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ทำไว้ดีแล้ว เพียงแค่ปฏิสนธิ เสด็จแม่ก็ได้รับเครื่องบรรณาการ แสดงความยินดีทั้งเช้าและเย็น เมื่อเจริญวัยขึ้นจึงออกบวชได้พระนามว่าพระศรีวลี และด้วยผลบุญที่เต็มเปี่ยม ขณะที่กำลังปลงผมจึงได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใด ก็จะได้รับการต้อนรับจากเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บางครั้งพระพุทธองค์ก็พาท่านไปในที่ที่ทุรกันดาร ถึงหนทางจะลำบากทุรกันดารเพียงใด เทวดาก็เนรมิตสถานที่พักให้สะดวกสบาย พระบรมศาสดาจึงทรงแต่งตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะทางเลิศด้วยลาภ น้ำผึ้งในทางพระวินัยจัดเข้าเภสัชทั้งห้าได้แก่เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ซึ่งพระเมื่อรับประเคนแล้วสามารถนำมาฉันได้ในเวลาวิกาล และสามารถเก็บไว้ฉันได้เป็นเภสัชได้ตลอดทั้ง7วัน น้ำผึ้งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ลดความรู้สึกอ่อนเพลียทางร่างกาย เนื่องจากพระท่านไม่ได้ฉันอาหารในเวลาวิกาล น้ำผึ้งน้ำตาลจึงช่วยได้เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ เราควรถวายน้ำผึ้งในโอกาสใด ถวายน้ำผึ้งได้ทุกโอกาสและทุกเวลา ถวายน้ำผึ้งแก่พระภิกษุผู้อาพาธ ถวายน้ำผึ้งแก่พระภิกษุผู้เดินทางไกล ถวายน้ำผึ้งแก่พระภิกษุผู้เดินทางมาที่วัดบ้านเรา ถวายน้ำผึ้งแก่พระธุดงค์ ถวายน้ำผึ้งเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ถวายน้ำผึ้งในโอกาสสำคัญ เช่นวันเกิดวันปีใหม่ ถวายน้ำผึ้งเป็นบริวารกฐินผ้าป่า ถวายน้ำผึ้งแก่วัดที่จัดกิจกรรมบวชสามเณรฤดูร้อน เข้าปริวาสกรรม ถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทาน ถวายน้ำผึ้งเพื่อทำบุญอุทิศให้ญาติ และถวายน้ำผึ้งบนหิ้งพระ ให้ถวายน้ำผึ้งบนหิ้งพระ3แก้ว คำถวายน้ำผึ้งบนหิ้งพระ ตั้งนะโม3จบแล้วว่า สาระโท นามายัง ภันเต กาโล สัมปัตโต ยัตถะ ตถาคะโต อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สาริธิกา พาเทนะ อาพาธิกานัง ภิกขูนัง ปัญจะ เภสัชชานิ อนุญาสิ เสยถีทัง สัปปิ นวนีตัง เตลัง มะทุ ผานิตัง มะยันทานิ ตักกาละสะทินัง สัมปัตตา ตัสสะ ภควโต ปัญญตานุคัง ทานัง ทาตุกาตา เตสุ ปริยาปันนัง มะทุจะ เตลัจจะ ผานิตัญจะ ภิกขุนันเจวะ สามะเนรานันจะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ไอยาเอตัง ยะถาวิภัตตัง มะทุจะ เตลัจจะ ผานิตัญจะ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ บัดนี้การมาถึงแล้ว ในการใดเล่า พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาตเภสัช5อย่าง คือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แก่ภิกษุทั้งหลายผู้อาพาธ ด้วยโรคเกิดในสารทการ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายมาถึงการเช่นนี้แล้ว ปรารถนาจะถวายทานตามพระพุทธานุญาตของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น จึงถวายน้ำผึ้งกับน้ำมัน และน้ำอ้อย อันนับเข้าในเภสัช5อย่างนั้น แก่ภิกษุและสามเณรทั้งหลาย ขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย รับมัทุทาน เตละทาน และผานิทานของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตามที่แจกถวายแล้วนั้น เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ อานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้ง การถวายน้ำผึ้งนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ สมัยพระพุทธเจ้า และแม้แต่ในสมัยพระพุทธเจ้าในอดีต ซึ่งอาจมีอานิสงส์มากมายตามเจตนาของผู้ถวายด้วยศรัทธา 1. เป็นผู้มีผิวพรรณดี 2. เป็นผู้มีโรคน้อย หากเป็นอยู่ก็หาย 3. เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง 4. เป็นผู้อายุยืน 5. ทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย 6. หากมีความรักมีครอบครัว ก็ขอให้มีความรักที่ดี มีความเหนียวแน่นสามัคคี เป็นความรักที่อบอุ่น และสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ